จ้าจ้ามาเร็วมาเร็ว
ไปหามาม่าเลย
ตาแตะ ตาแตะตาแตะอ้า เดินมาเลยลูก เอ้า พุงป่องสาวน้อยพุงป่องยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ทำปากไปไม่ไม่ไม่
มิ ว ตะแตะ เดินอีกไหมลูกมามาเดินตรงนี้มาเร็ว เดินเร็วเร็ว เร็ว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  อืม ชอบพุงนะลูก ถึง ป้าเอาเสื้อลูกลงหน่อยสะดือโผล่ จ้า มัมมัมนี่ลูก
เรียกหมาม้าหน่อย ไอเหมียวเหมียวอยู่ไหน
เรียกแมวดิ เหมียวจ๋า
ไอเหมียว หนีจะวิ่งอะไร เหมียวหนีไปไหน
เหมียวหนีดาต้าไปแล้วลูก
หืม